สวัสดีครับผมซองดูฮี Channel ครับมื้อนี้มีโอกาสพาเสี่ยตี๋พัทยา Channel ในฐานะที่ว่ามาเยี่ยมเฮือนมาเยี่ยมบ้านล่ะ สิพาไปไสดีวะ ไปฉี่
ตลก
บ่แมนเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไป
ไปใส่ครับพี่น้องมาเนี่ย สิพาไปใส่
เที่ยวมันเป็นแบบว่าเป็นห้วยเด้ มันเป็นห้วยเป็นลำธาร
เป็นหน้าผู้ใดเป็นหน้าของ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิพาผู้สาวไปเที่ยว
อย่าปากเด้ออย่าปาก
ปาดบ้านบักอันนี้เตรียมตัวพร้อมกว่าหมู่อีก
สวัสดีครับผม ฮะ
มันคือเตรียมตัวคักแท้
สิไปหาบักย่าง
บักย่างบ่
บักย่าง
ไปเลยจ่าดูนะ
โอ้จ่าดูนะ
เออจ่าดู
สมใจดีกว่า
บาย
สีกัน สีกันตลก
นี่บอลรถเสี่ยตี๋
แม่นครับผมรถผมครับผม
เออใช่พาไปชมรถเนี่ย
ฮะ
เป็นแนวใดรถ
ก็ธรรมดาแหละผมมีอย่างพี่น้อง
เอาเป็นแนวนี้บ่รถ
เป็นแนวนี้นะ
บ่ รถนี่เอาไปขนยังจังบ่
เออโคตรจ้าบวะ รถคนหี เออ ออดแม็กโคตรจ้าบวะแม็กบ่ได้ล่างนะ
แม่นมุดเลยครับพี่น้องมึงทางเข้าบ้านนะครับ
อีซูซุจักปีเหรอคันนี้
เราแค่นี้3 ปีกว่าครับผม
บ่งวดแล้วจักปี
ว้ายงวดจักปีมาชันวะงวด6 ปีพี่น้อง
เบิดล่ะ
บ่ฮันเบิด
โอ้ยไม่สร้างวาดเนี่ยออกเบนได้แล้ว
แม่นบ่
งามงามรถเสี่ยตี๋ไปไปสัน
มาเฮาแล้วไปสิคำก่อนพี่น้อง
โอเค
ไกลบ่เนี่ยไกลบ่
ไปขับรถเดี๋ยวบอกบ่ไกลบ่ไกล
ไกลบ่ครับเนี่ย บ่ไกลบ่แจ๋ว
เดี๋ยวบอกทางไปขึ้นรถ
ตามขี้แห้ง
เปิดบักเก่งไปนั่งหลังมึงผู้ชายคนผู้ชายเฮาให้โอกาสนั่งหลัง
เดี๋ยวที่เกิดยังไงเนี่ยบ่อยากเหยียบรถเรื่องนี้
ครับ ขึ้นไปบ่เหยียบรถกระโดดกระโดดขึ้น
เพราะเลยบ่
เป็นหือขิงกือเนี่ย
เออ โอ้มันแจ๋ว ไปใส่มึง
นำมาพี่น้อง
ไปใส่
ฮะ พี่สี่คน
เอาห้าหัวเอาเชิญครับสุภาพสตรีเบิร์ดเปิดประตูให้ด้วย
แม่งไอ้บัดกูหันหน้าบ่คือบ่อุ้มขึ้นเนี่ย
บ่อุ้มดอกมึงมันบ่คือ
บัดผู้หญิงหันข้านถือขนาด
ไป
บัดกูนั่น โอ้
นี่แหละ แก้ว
เขาปฏิล่า
เขาวิทยา
มาพี่น้องตามมาครับผม
โอ้มีบุญว่ะเดี๋ยวมานั่งรถเสียทีว่ะ
เอาให้ตะเกียงเขามั่งได้ไหม
ปกตินอนเนี่ยนี่
เอาให้ตะเกียงเขามั่งไหม เขานั่งนี่ได้
นั่งหลังนั่งหลังบ่เป็นหยัง
นั่งอะไรคะ
เบ้า โขดจาวะอันนี้มันยังนี่อันนี้กีวัดยังนี่
อันนี้เป็นนาฬิกาหลายประเทศครับพี่น้อง
เอาบ่อันนี้สหรัฐ
สหรัฐ
อันนี้
อเมริกา
อเมริกาลาสินขอนแก่นอุบล
อเมริกา ประเทศอุบลแก้วไอ้หนูแก้วตลกละ
โขดจาบอะ รถคันนี้บอที่ว่าไปค้นเมียหน่อยตอนเป็นข่าวตอน
โอ้ยยกปากยกปากตัวนี้มาได้เลย
ฮะ
ยกปาก
บ้า คุณเตี้ย อ๋อโอเค โอ้หัวเกียร์ไหม
อธิบายไป หัวเกียร์
เบิ่งพี่น้อง
ทำตัววะ
อันนี้บอกองศาใช่ไหม
แม่ครับบอกองศาครับเป็นแอร์ปรับเมนวลครับพี่น้อง
แมนนวลแปลว่าอะไร
เมนวลแปลว่าปรับออสโต้
แก
ตลกละ
ครับพ่อจะเอาผู้สาวไปขา
ไปเมียนไปเมียนพี่น้องเอาไปเมียน
เอาไปเมียนเบยครับผมพี่น้อง คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ โอ้โหอันซะแก่เลยหนู
คุณแม่ที่ไหนคุณพี่
ค่ะ
เจ้าของร้านทองเฮียตรงฮะ
ทองม้วนค่ะ
ทองม้วนทอง
เจ้าของร้านทองม้วนตลกไอ้หนู
ทองหลิบทองหลอด
แม่งมาว่ะ
แก้ว
นึกว่าทองหยอด
เรียกว่าทองหยิบ เดี๋ยวมันนี้สิพาเสี่ยตี๋ไปบุก ไปเที่ยวแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือแหล่งท่องเที่ยว กันยังว่าเนาะในช่วงของโควิดมันปิดเบิดนะครับ
ก็เลยไปเที่ยวอยู่ป่าอยู่ดงครับพี่น้อง
แม่นสิพาไปส่องทางธรรมชาติโอ้แล้วตนแต่หมอเก่งและนางหลังเนาะ
เห็นตรงน้องนางเสียคุยกูโดอยู่หลัง
แก้วเลยอ่ะ
โอ้ขึ้นครับพี่น้องคุณนะ ฟ้าขึ้นมาพี่น้องบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้บ่ฮ้อนครับแต่ว่าเอาซื่อๆ เลี้ยวขวาป่ะไปทางไหน
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
แม่น
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาลายซ้ายดี
ตรงไปได้ไหมเขาบอกว่าโค้งอันตราย
ตัวไอ้ตรงไปตรงไปก็ชนเราแล้ว
ชนเรา นึกว่าชนเขา
ครับตอนนี้เขากะ เดี๋ยวพาเสี่ยตี๋นะครับ เข้าป่าพี่น้อง เขาไปมกน้ำปลา บรรยากาศดีเนาะมาหันนี่สองข้างทาง
แมนครับบรรยากาศดีแห้งนะครับผมตอนนี้กาสิพาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากที่นะครับเที่ยวบรรยากาศหรูหราในเมืองนะครับ
มาเที่ยวบรรยากาศแบบหลี
<laughs> ตลกไรหนูนะครับ จากที่เที่ยวนะครับแบบว่าในเมืองนะครับตามโรงแรมรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ครับเป็นการสีกันนะฮะตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาสีกันในป่า
เบย
<laughs> สีกันในป่า
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว แก้ว
แก้วพี่น้องแก้วตอนนี้นะครับเข้ากับมาหอดแล้วนะครับผมป่ายางบรรยากาศอย่างนี้ครับพี่น้อง
กดกันอยู่ในน้ำคนละครูคนละครูได้ป่ะนี่ซ้ำๆมาเบิ่งนี่ดิ
ป้าไปพวกพี่น้อง
ใช่
อันนี้คนละครู
สีกันแล้วมั้งน่ะ
มึงส้มไหนบอกเอ้ย
โอ้ยสีกันแล้วน่ะ
สี่
สีกันแล้ววัดนี่
แก้วแก้วสีข้างๆสวย ตลก
เดี๋ยวจะพาไป
โควิดมาให้แล้วครับ
เดี๋ยวพาไป เบิ่งเด็กหน่อยมันเล่นน้ำ
ตามมาครับพี่น้องตามมาครับ
ก็นี่แหละเป็นก็เอิ้นว่า
เพื่อนยังเนี่ยครับอยู่เนี่ยเพื่อนไว้ยัง
สะพาน
already เพื่อนยังอยู่เนี่ย
ห้วยอันนี้เป็นลำน้ำห้วยทับทันนี่เด็กหน่อยมันสิมักมาเล่นน้ำมื้อนี้
ห้วยทับทันครับพี่น้องนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับ
สิมักมาสีกันอยู่นี่เด็กหน่อย
อันนี้อำเภอยังครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลิกบ่เลิกบ่เลิกบ่
แก้วอย่างเดียวเลย
ฮะ
ไปสีกันมาบ่กันนี่วะ
เลิกบ่ข้างล่าง
ไปสีกันบ่กัน